กระบุรี อำเภอ ขึ้นจังหวัดระนอง มีอาณาเขตทิศเหนือสุด และทิศตะวันตกจดประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมแห่งสหภาพพม่า เดิมมีฐานะเป็นเมือง ชื่อกระ หรือตระ สันนิษฐานว่าเดิมคงมีกระมาก เต่าทะเลชนิดหนึ่ง หลังเป็นเกล็ดแผ่นโตๆ พื้นเหลือง มีกระเป็นสีน้ำตาลแก่ เนื้อเกล็ดใสเหมือนเขาวัว ใช้ประดิษฐ์สิ่งของ เช่น หวี เรียกว่า เครื่องกระ เพราะมีเรื่องเล่าสืบกันมาว่า ครั้งกระบุรียังไม่เป็นเมือง นายแก้ว ชาวบ้านนกน้อย ท้องที่ตำบลปากจั่น อำเภอกระบุรีปัจจุบัน จับได้กระทองตัวหนึ่งในลำน้ำปากจั่น จึงนำไปให้เจ้าเมืองชุมพร เจ้าเมืองชุมพรนำส่งไปทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกหมู่บ้านนกน้อยขึ้นเป็นเมืองหน้าด่านของเมืองชุมพร แล้วตั้งนายแก้วเป็นพระแก้วโกรพ เจ้าเมืองกระ เมื่อพระแก้วโกรพได้เป็นเจ้าเมืองแล้ว จึงได้สร้างเมืองขึ้นที่ตำบลปากจั่น เหนือหมู่บ้านนกน้อยขึ้นมาเล็กน้อย และมีเจ้าเมืองสืบต่อมาเป็นลำดับ จนได้ยกฐานะเป็นเมืองจัตวา ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร เมื่อพุทธศักราช 2405 นักโบราณคดีได้ตั้งสมมติฐานว่า จังหวัดระนองเคยมีมนุษย์สมัยหินใหม่อาศัยอยู่ เนื่องจากมีชาวบ้านพบขวานหินขัด ซึ่งเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยุคหินใหม่ เมื่อประมาณ 3,000 ปีล่วงมาแล้ว ตามแม่น้ำลำคลอง และไร่นาในท้องที่อำเภอกระบุรี และเมื่อพุทธศักราช 2512 ชาวบ้านได้พบโครงกระดูกมนุษย์ พร้อมทั้งเครื่องปั้นดินเผา จำพวกหม้อตะคันชนิดและขนาดต่างๆจำนวนมาก ในถ้ำแห่งหนึ่งที่เขาพระขยาง ตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรี ซึ่งเมื่อกรมศิลปากรไปทำการขุดค้น ยังพบเครื่องปั้นดินเผาชนิดเดียวกัน และเป็นของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น อยู่ภายในถ้ำบางถ้ำที่เขาพระขยางนี้อีก เมืองกระ แม้จะไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่มีความสำคัญมาแต่โบราณ เพราะเป็นเมืองท่าต้นทางควบคุมเส้นทางทางบกของแหลมมาลายูตอนบน จากตะวันตกตัดข้ามมาทางฝั่งตะวันออก คือเส้นทางจากเมืองกระมาออกทะเลในเขตเมืองชุมพร สมัยที่ราชวงศ์สายเลนทรเป็นใหญ่ในอาณาจักรศรีวิชัย เมื่อพุทธศตวรรษที่ 14 นั้น เจ้าผู้ครองศรีวิชัยร่ำรวยมหาศาล จากการเก็บภาษีผ่านเส้นทาง3สายที่ไปสู่ตะวันออกไกล คือช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา และเส้นทางจากเมืองกระถึงเมืองชุมพรนี้ ตามตำนานพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชก่อนสมัยศรีวิชัย เมืองนครศรีธรรมราชได้จัดแบ่งเขตการปกครองตามหลักราชศาสตร์ของพราหมณ์ คือมีหัวเมืองรายรอบเมืองนครศรีธรรมราช 12 เมือง เป็นเมือง 12 นักษัตร ใช้ตรารูปสัตว์ประจำปีเป็นตราเมือง เมืองกระเป็นเมืองหนึ่งที่ขึ้นเมืองนครศรีธรรมราช หรือแคว้นสิริธรรมราชนครด้วย มีตราหมู ปีกุล เป็นตราเมือง และเมื่อพิจารณาตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ตำนานเมืองกระบุรี และพงศาวดารเมืองระนองประกอบกัน ได้ความว่าเมืองนครศรีธรรมราชได้ส่งคนไปปกครองเมืองกระบุรี และยังมีชาวเมืองนครศรีธรรมราชอพยพไปประกอบอาชีพที่เมืองกระบุรีอีกด้วย ซึ่งเมืองนครศรีธรรมราชนี้ตามหลักฐานด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์บ่งชัดว่า ราวพุทธศตวรรษที่ 18 เมืองนครศรีธรรมราชได้รวบรวมแว่นแคว้นใหญ่น้อยทางภาคใต้ของประเทศไทยปัจจุบันทั้งหมดเป็นอาณาจักรนครศรีธรรมราช เมืองกระจึงดำรงสภาพเมืองท่าสำคัญทางภาคใต้ของประเทศไทยตลอดมาหลายศตวรรษ ถึงสมัยอยุธยา เมืองกระมีฐานะเป็นเมืองขึ้นเมืองชุมพร ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านทางภาคใต้ และยังคงมีฐานะเป็นเมืองท่าสำคัญ เช่นเดียวกับสมัยโบราณ คราวสงครามเก้าทัพที่พม่ายกมาตีประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2328 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กองทัพพม่าที่พระเจ้าอังวะให้ยกมาตีหัวเมืองไทยฝ่ายชายทะเลตะวันตกนั้น แยกเข้าโจมตีภาคใต้ของไทยสองทางคือ ทางเรือยกไปตีเมืองถลาง และทางบกยกเข้าตีเมืองชุมพร ทัพบกพม่ายกมาทางเมืองกระและเมืองระนอง แล้วเข้าตีชุมพรได้ เพราะทัพกรุงยังไม่ได้ยกมาช่วย เนื่องจากทำศึกติดพันอยู่ทางเมืองกาญจนบุรี แต่ภายหลังทัพของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถก็ได้ขับไล่พม่าออกไปจากภาคใต้ของประเทศไทยจนหมด ต่อมาพุทธศักราช 2336 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระราชดำริโดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถไปตีเมืองมอตมะ เมืองร่างกุ้ง ถ้าตีได้สมความมุ่งหมาย ก็จะตีให้ถึงเมืองอังวะทีเดียว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเสด็จไปต่อเรือรบที่เมืองกระบุรี เพื่อเป็นทัพเรือยกไปโจมตีพม่า ถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปรากฏว่ารัฐบาลอังกฤษได้จัดการปกครองหัวเมืองพม่าอย่างกวดขันขึ้นโดยลำดับ จนมาชิดชายพระราชอาณาเขตทางทะเลตะวันตก คือเกาะสอง จึงมีพระราชดำริว่า เมืองกระและเมืองระนองเป็นเมืองขึ้นอยู่ในเมืองชุมพร จะรักษาราชการทางชายแดนไม่สะดวก จึงโปรดให้ยกเมืองกระและเมืองระนองเป็นเมืองจัตวา ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร เมื่อพุทธศักราช 2405 ครั้นพุทธศักราช 2409 พระพิเทศพาณิชย์ เป็นชาวจีนอยู่ที่สิงคโปร์ชื่อตันกิมเจ๋ง กงสุลสยามณเมืองสิงคโปร์และเป็นผู้สนิทชิดชอบกับฝ่ายอังกฤษ ได้ขอพระราชทานทำเหมืองดีบุกที่เมืองกระ ประจวบกับขณะนั้นรัฐบาลไทยเกิดมีข้อวิตกเกี่ยวกับเมืองกระเนื่องจากฝรั่งเศสขุดคลองสุเอซในประเทศอียิปต์สำเร็จจากนั้นฝรั่งเศสก็มองหาที่ขุดคลองทำนองเดียวกันในประเทศอื่นต่อไป และมีฝรั่งเศสบางพวกคิดจะขุดคลองจากเมืองกระออกไปเมืองชุมพรเพื่อย่นระยะทางเดินเรือจากยุโรปไปประเทศจีนโดยไม่ต้องอ้อมแหลมมาลายูไปทางสิงคโปร์จึงคิดแผนที่และเรียกว่า คลองกระหรือคลองตระความคิดนี้ยังไม่ปรากฏแน่ชัดว่ารัฐบาลฝรั่งเศสจะสนับสนุนหรือไม่แต่ฝ่ายไทยวิตกว่าถ้าฝรั่งเศสมีอำนาจขุดคลองกระได้แล้วอาจบังเกิดผลเสียแก่ประเทศไทย2ประการคือ 1. ประเทศไทยอาจต้องเสียดินแดนไทยทางแหลมมาลายู 2. การขุดคลองกระจะทำให้เสียประโยชน์การค้าขายของอังกฤษทางเมืองปีนังและสิงคโปร์เพราะจะมีเรือไปค้าขายน้อยลงซึ่งย่อมทำให้อังกฤษไม่พอใจและอังกฤษต้องเชื่อว่าประเทศไทยมีส่วนร่วมกับฝรั่งเศส ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงดำเนินวิเทโสบายเกี่ยวกับเมืองกระอีกครั้งหนึ่งโดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระพิเทศพาณิชย์ทำเหมืองดีบุกที่เมืองกระและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งพระพิเทศพาณิชย์เป็นที่พระยาอัสดงคตทิศรักษาตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองกระด้วยเมื่อพุทธศักราช 2411 แต่พระยาอัสดงคตทิศรักษาคงอยู่ที่เมืองสิงคโปร์ส่วนที่เมืองกระให้ปลัดเมืองทำหน้าที่แทน ครั้นพุทธศักราช 2427 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาอัสดงคตทิศรักษาเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอนุกูลสยามกิจตำแหน่งกงสุลสยามที่สิงคโปร์แต่ตำแหน่งเดียว แล้วพระราชทานสัญญาบัตรให้หลวงบริรักษ์โลหะวิสัย คอซิมบี้เลื่อนเป็นที่พระอัสดงคตทิศรักษาดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองกระแทน เมื่อพระอัสดงคตทิศรักษาคอซิมบี้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองกระแล้วได้ย้ายที่ตั้งเมืองจากอำเภอปากจั่นมาตั้งที่อำเภอน้ำจืด เป็นที่ตั้งที่ว่าการอำเภอกระบุรีปัจจุบันเพราะที่ตั้งเมืองเดิมคับแคบไม่อาจบุกเบิกที่ดินทำนาทำสวนได้ พระอัสดงคตทิศรักษาได้พัฒนาจัดระเบียบเมืองกระอย่างดีจนเป็นที่ถูกพระราชหฤทัยคราวเสด็จประพาสหัวเมืองชายทะเลตะวันตกพุทธศักราช 2433 จนถึงกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนพระอัสดงคตทิศรักษา คอซิมบี้เป็นพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีแล้วโปรดให้ย้ายไปเป็นเจ้าเมืองตรังเพื่อจัดการปกครองเมืองตรังต่อไป ส่วนทางเมืองกระทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนพระศรีโลหะภูมิพิทักษ์ คอซิมขิม ผู้เป็นพี่ชายพระยารัศดานุประดิษฐ์ขึ้นเป็นพระยาอัสดงคตทิศรักษาเจ้าเมืองกระแต่ระยะนี้เองทางราชการได้ยุบเมืองกระลงเป็นอำเภอชื่อ อำเภอกระบุรีขึ้นกับเมืองระนอง ตำแหน่งเจ้าเมืองกระจึงเป็นเพียงตำแหน่งกิตติมศักดิ์ และมีหลวงจันทรภักดีสีหราชครองเมืองย้อยธนบัตรซึ่งเป็นปลัดเมืองอยู่เดิมดำรงตำแหน่งนายอำเภอกระบุรีคนแรก สมัยสงครามโลกครั้งที่สองปลายปีพุทธศักราช 2484 กองทัพญี่ปุ่นบุกรุกประเทศไทยและเจรจาขอระงับการสู้รบเพราะต้องการอาศัยประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านไปตีพม่าและอินเดียของอังกฤษ กองทัพญี่ปุ่นวางโครงการสร้างทางรถไฟ จากสถานีชุมพรไปจังหวัดระนองที่ตำบลละอุ่นเพื่อไปพม่าระยะทางยาว 91 กิโลเมตร แต่สร้างได้เพียง 68 กิโลเมตรถึงอำเภอกระบุรีก็หยุดเนื่องจากสงครามโลกยุติ ระยะที่ญี่ปุ่นกำลังสร้างทางรถไฟสายนี้ ญี่ปุ่นได้ตั้งกองทัพตามส่วนลึกบริเวณหุบเขาริมทางหลวงสายกระบุรีเพราะถ้าสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกดินแดนแถบนี้จะต้องเป็นสมรภูมิใหญ่ ญี่ปุ่นจึงต้องตั้งฐานทัพที่เข้มแข็งไว้ที่นี่ และเมื่อกองทัพสัมพันธมิตรเริ่มตีโต้จากประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมแห่งสหภาพพม่าญี่ปุ่นได้ถอยเข้าประเทศไทยโดยอาศัยทางรถไฟสายชุมพรกระบุรีลำเลียงทหารญี่ปุ่นยุทธสัมภาระอาวุธกระสุนดินดำน้ำมันตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคไปสู่ค่ายในบริเวณหุบเขาเพื่อเตรียมตั้งรับแต่รัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศยอมแพ้เสียก่อน 2. แม่น้ำ ยอดน้ำของแม่น้ำกระบุรีเกิดจากคลองหันกระเดียงและคลองกระเนยซึ่งเกิดจากทิวเขาตะนาวศรีไหลมารวมกันในเขตตำบลละอุ่นอำเภอเมืองจังหวัดระนอง ไหลลงทะเลอันดามันในเขตอำเภอเมืองระนองยาวประมาณ 135 กิโลเมตร เป็นเส้นแบ่งเขตแดนไทยกับสหภาพพม่าตลอดสาย ตอนเหนือของแม่น้ำสายนี้มีคลองจันทร์ไหลมารวมกับแม่น้ำกระบุรีฝั่งซ้าย ฉะนั้นแม่น้ำกระบุรีตั้งแต่ตอนนี้จนออกทะเล บางทีจึงเรียกกันว่าแม่น้ำปากจัน ตอนที่เรียกว่าแม่น้ำปากจันมีขนาดเล็กกว้างเพียง2 เมตร 30 เซนติเมตร ต่อลงมาลำน้ำจะกว้างใหญ่ขึ้นทุกทีจนถึงปากน้ำซึ่งมีขนาดกว้าง5 เมตร 4 เซนติเมตรในลำน้ำนี้มีเกาะงามๆหลายเกาะภูมิประเทศตอนเหนือและสองฟากลำน้ำเป็นป่าและเขาสลับซับซ้อน ทางฝั่งซ้ายตอนอำเภอกระบุรี มีหมู่บ้านทำนาทำสวนเป็นตอนๆ จากอำเภอกระบุรีถึงปากน้ำยาวประมาณ 53 กิโลเมตร ที่ปากน้ำเป็นฉวากทะเลกว้าง ฝั่งขวาเป็นแหลมใหญ่ คือแหลมวิกตอเรียของประเทศสหภาพพม่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จประพาสลำน้ำนี้ คราวเสด็จประพาสหัวเมืองทะเลตะวันตก พุทธศักราช 2433 โดยเสด็จพระราชดำเนินทางสถลมารค จากเมืองชุมพร ไปลงเรือที่อำเภอปากจั่น เมืองกระ ล่องลงตามลำน้ำ จนถึงอำเภอน้ำจืด ที่ตั้งเมืองกระ ได้ทอดพระเนตรเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เป็นที่พอพระราชหฤทัย จนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เลื่อนพระอัสดงคตทิศรักษา เจ้าเมืองกระบุรี เป็นพระยารัศดานุประดิษฐ์ มหิศรภักดี เจ้าเมืองตรัง เพื่อจัดการปกครองเมืองตรัง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จประพาสแม่น้ำกระบุรีเมื่อพุทธศักราช 2453 ทรงพรรณนาความงามของปากแม่น้ำกระบุรีไว้ในจดหมายเหตุประพาสหัวเมืองปักใต้ วันที่ 17 เมษายน รัตนโกสินทร์ศก 128 ว่า เมื่อวันที่ 15 เวลาเรือถลางมาถึงที่ปากน้ำระนองนั้น เป็นเวลาค่ำมืด ไม่สามารถจะแลเห็นอะไรเสียแล้ว เพราะฉะนั้นต่อรุ่งขึ้น เวลาเช้าวันที่ 16 ผมจึงได้มีโอกาสมองดูภูมิที่สองฝั่งแม่น้ำที่ตรงนี้ เป็นเขาทั้งสองฟาก สลับซับซ้อนกันเป็นชั้นๆ ราวกับหลืบฉากละคร แต่ถึงแม้ลุงจานช่างใหญ่ของเรา หลวงบุรีนวราช ก็เห็นจะเขียนฉากละครให้เหมือนเช่นนั้นได้โดยยาก ไม่เสียใจเลยในการที่ตื่นลุกขึ้นดูแต่เช้า